ก็สิมันมีงัวงามหลายๆแนวนี่ผมซื้อตัวนี้แหล้วครับตัวแรก
ครับ
ผมซื้อมาแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เขามาให้กำไรสองหมื่นครับ
ตั้งแต่มื้อซื้อเลย
แม่นครับ
ตั้งแต่มื้อซื้อตอนนั้นคิดจั่งใดว่าต้องเอางัวน้อยมา
แม่นครับ ผมก็คิดว่าผมสิเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วผมสิขายให้ผู้เขาไปขุนต่อน่ะนะครับไปอีกระดับหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
มันเสือกบ่แม่นติล่ะครับบัดนี้ มันกลายว่าเป็น จากงัวอ้วนเขาเลี้ยงมาแล้วอยู่นำผมเป็นงัวจ่อย
ครับ อืม งัวน้อยพันธุ์หยังน้อตอนนั้น
ไทยกระโดดครับ
อ๋อ เป็นไทกระโดนนี่ล่ะ
เมียครับเบิ่งงัวบ่เป็นครับไปได้งัวกระโดดมาเห็นว่ามันถือครับ
อ๋อ เห็นว่ามันถูกก็กวาดเรียบมาเลย
กวดมาเลยผมก็เขาจะมาผมเป็นนายห่าง
ขายถิ้มไหม
ขายทีมกันลุกไปแสนหนึ่งคือกันเลยครับ
ลบ ลบไปแสนหนึ่ง
แม่นครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้อยู่ที่พิมพรัตน์ฟาร์มนะครับ มาเบิ่งอ่าฟาร์มงัวฟาร์มควายงามครับพ่อแม่พี่น้องครับ เริ่มต้นจากเลี้ยงงัวไทยกระโดนครับน้องเจมส์หนุ่มหล่อนะครับเลี้ยงไทยกระโดนขาดทุนเป็นแสนนะครับ แต่ว่ากับบ่ย่อท้อนะครับ ตอนนี้เป็นฟาร์มงัวฟาร์มควายขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังไดแน่นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับน้องเจมส์
ครับผมครับผมอ่ะ
สวัสดีครับกำลังเห็นหยังอยู่เนาะ
ไอ้มื้อนี้ว่าสิเอางัวอาบน้ำครับจักหน่อยครับสวยๆเนี่ยจักหน่อย
จักหน่อยอาบน้ำนะครับงัวเพิ่นมีแต่สวยๆนะครับเดี๋ยวรบกวนน้องเจมส์แนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านรู้จักก่อนครับ
ครับ ครับผมผมนายฮ้อยเกมครับ
ครับ
หรือเขาเอ่ยกันฮ้อยเกมครับน้ำบานครับผม
ครับ
พิกัดฟาร์มก็อยู่บ้านหนองไข่นกครับอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลเฮาครับผม
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดหนึ่งสองเจ็ดศูนย์แปดหกสองครับผู้ใดอยากเข้ามาชมฟาร์มครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม
นะครับที่ ที่เฮาเลี้ยงอยู่นี่เป็นเลือดร้อยบ่ครับเนี่ย
บ่ครับเป็นลูกผสม เอฟ หนึ่ง ครับ
เป็นลูกผสม เอฟ หนึ่ง
แม่นครับ
อ่าลูกผสม เอฟ หนึ่ง คืองามแท้ครับพ่อแม่พี่น้องครับมีแต่
โซเลือดร้อยยังบ่พอครับ
แม่นครับมีแต่สวยๆนะครับอ่าเป็นจั่งใดเฮาจั่งได้มาเลี้ยงตัวนี้แหม
กินเห็นมาครับ เป็นจังไดผมก็ที่แรก
ครับผมมา
ผมเลี้ยงงัวหน่อยมันขาดทุนครับ
อืม
ผมก็เลยมาหันไปเลี้ยงวัวงามครับ
ครับ
ก็สิมันมีวัวงามหลายๆแนวนี่ผมซื้อตัวนี้แหล้วครับตัวแรก
ครับ
ผมซื้อมาแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เขามาให้กำไรสองหมื่นครับ
ตั้งแต่มือซื้อเลย
แม่นครับ
ตั้งแต่มือซื้อ
นี่แหละครับเขาให้สองหมื่นแล้วครับตัวนี้
ตัวเดียวนี่
กำไรมัน
กำไรมัน
แม่นครับผมก็เลยคุยกับเมียเขาคือใหม่กำไรงัวงามหลายเด้
ใคร อื
ก็คือว่า
ม
งัวงามมันขายโตมันเองครับ
งัวงามมันขายตัวมันเอง
แม่เขาบ่ได้ลงขายเด้เขามาให้เอง
อ๋อเขามาให้เอง
แม่นครับ
ตัวตัวนี้คือคือจุดเปลี่ยนของเฮา
แม่นครับจุดเปลี่ยนที่หันมาเล่นงัวงามครับ
จุดเปลี่ยนที่เฮาที่หันมาเล่นวัวงามเนาะ
แม่นครับ
สูงสุดของวัวงามนี่เขาเขามีจักตัวแต่กี่
มีอีกตัวตอนนี้ผมมีอยู่หกตัวครับ
หกตัว
แม่นครับหกตัว
อืม
งัวลูกผสมทั้งเบิดเลยครับ
เป็นงัวลูกผสมทั้งเบิด
แม่นครับราคามันก็บ่แพงนำถ้าเป็นเลือดร้อยมันสิเป็น
ครับต้น
สองสามแสนขึ้นครับ
อ๋อขันเป็นเรือน
พี่น้องเขาสิซื้อนำบ่ได้
ครับน้อง
ก็เลย พัฒนาแตะม่วนนี่แหละครับไปหาเลือดร้อย
อ๋อพัฒนาเริ่มจาก เอฟ หนึ่ง
แม่นครับ
นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เอฟ หนึ่ง ทั้งเบิดนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เอฟหนึ่งทั้งเบิดครับผม
เอฟ หนึ่ง ทั้งเบิดครับน้องเจมส์ครับก่อนเฮาสิมาเล่นงัว
นะครับพ่อแม่พี่น้อง
ลูกผสมบราห์มันสวยๆแบบนี้ก่อนหน้านี้เฮาเฮาเลี้ยงแบบ
ไอ้เตกี้ครับ ผมไปเป็นนักบอลอยู่สโมสรหนึ่งครับ
ครับ
เกิดการโควิดครับบ่มี บ่มีรายได้ครับรายได้บ่เข้าครับช่วงนั้น
ครับ
บ่มีงานเลย ก็เลยได้กลับมาบ้านครับมาขายของร้านของชำหน่อยๆครับอยู่บ้าน
อืม ครับ
มาขายของกับบ่มันม่วนเนาะครับเห็นเงินเห็นกำไรก็มีม่วนมาเลยครับบัดนี้
<laughs>
มีมื้อหนึ่งครับ มีนายฮ้อย
ครับ
นายฮ้อยเพิ่นแก่งัวมา มาจอดซื้อเอ็มร้อย
ครับ
ผมก็ย่างไปเล่นน้ำมันมันก็เลียมือผม
อืม
เลียอยู่เลียบเลียบเลียบนี่แหละครับพี่
ครับ
ผมก็เลยเอ้ามันอยากอยู่นำบ่เลยถามราคาเพิ่น
ครับ
เพิ่นฮ้องมาหมื่นห้าครับมื้อนั้นงัวน้อย
งัวน้อยตัวแม่หรือตัวผู้เนาะตัว
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่
ตัวแม่
เพิ่นว่าสิบห้าล่ะที่แรก
เพิ่นว่าหมื่นห้าครับผมก็
ครับผม
ห่วยมันก็ถือแท้งัวหมื่นห้าตัวบ่ใหญ่นึงผมก็ต่อ พ่อใหญ่คันผมซื้อเราสิให้จักบาทผมก็ว่า
ครับ
แล้วก็ว่าเอาติละหมื่นสี่ห้าร้อย
<laughs>
แล้วก็ผมก็ย่าไปหาเมีย ขอเงินเนี่ยหมื่นสี่ห้าร้อยได้ไปต่องัวเพิ่นล่ะ
อ้าว
ก็เลยไปซื้อมา
ครับ
เพิ่นก็เอามาลงให้คอกก็ยังก็บ่มีเด้อครับพี่บ่าวดู
อืม
บ่มีหยังเลยปลูกหญ้าก็บ่มี บาดนี้พ่อขามคืนหนึ่งไปปุ๊บมันฮ้องหาหมู่มันหาแม่มันบ่จักคือ
ครับ ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจ ถือเงินห้าหมื่น
ครับ
ไปซื้องัวมาอีกสี่ตัว
ได้มาอีกสี่
แม่นครับ
กับกับกับของอยู่ฮึกับของ
กับของเก่าเป็นห้าตัวครับ
เป็นห้าตัว
ไปซื้องัวก็ซื้อบ่เป็นดอกไปซื้ออยู่ตลาดถือเขาตัวเนี่ยนั่นล่ะตามเขาว่านั่นล่ะบ่ถือตัวมันสิเรียนบ่จบ
<laughs> ครับ อ่า
ก็ไปซื้อมาสี่ตัวครับ
ครับ
สี่ตัวก็เป็นเงิน ห้าหมื่น
หาเบิร์นั่นเบิดพอดี
เบิดพอดีครับซื้อไป
คันบ่เบิดบ่เมื่อดอก
บ่เบิดบ่เหมือนครับเฮงม่วนครับไปซื้ออยู่ตลาดซื้อแล้วบ่แล้วจังซี่
<laughs>
บัดนี้ก็มาเป็นห้าตัวก็ได้หญ้ามือละสอบ
ครับ
หญ้าก็เกี่ยวนำทางครับบ่มีแปลงหญ้าคือเกี่ยวนี่
อ๋อ มื้อละสอบมันพอกินบ่งัวเฮาต้องหาตัว
กับบ่พอครับแห้งเลี้ยงแห้งจ่อยครับ
<laughs>
บ้านนี้ก็จักตั้งได้คิดม่วนอีกงัดเงินขึ้นมาอีกห้าหมื่นครับ
ครับ
ไปเอามาอีก
โอ้
ได้เลี้ยงแล้วก็ตัดสินใจเลี้ยง
ได้เลี้ยงแล้วก็โอ้ยพื้นน้ำมันแต่ว่าสิอ้วนสิจ่อยก็ขอให้ได้เลี้ยงก่อน
แม่ครับครับมาอีกห้าตัวเป็นสิบตัวครับ
ครับ
บ้านผลปรากฏว่า เมียหายครับ
<laughs>
เอาเงินแสนไปเลี้ยงงัว
เอาเงินสองแสนมาเลี้ยงงัวเพิ่นว่า
แม่นครับ
ครับ
บ้านนี้เลี้ยงมาปีหนึ่งถือการ อาการลบนมของงัวเนาะครับผมไปซื้องัวสามสี่เดือนมา
อ๋อเป็นงัวน้อยครับตอนนั้นคือจั่งใดว่าต้องเอางัวน้อยมา
แยกแม่มาครับแม่นครับ ผมก็คิดว่าผมสิเลี้ยงให้มันอ้วนแล้วผมสิขายให้ผู้เขาไปขุนต่อน่ะนะครับไปอีกระดับหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
มันเสือกบ่แม่นติล่ะครับบัดนี้ มันกลายว่าเป็น จากงัวอ้วนเขาเลี้ยงมาแล้วอยู่นำผมเป็นงัวจ่อย
ครับ อืม
ก็เสียเวลาเลี้ยงไปปีหนึ่งครับบ่อ้วนครับก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ขายออกครับขายรูปออกครับโซรูปเลยครับ
อืม ครับตอนนั้นที่เราซื้อเนี่ยเป็นงัวน้อยพันธุ์หยังเนาะตอนนั้น
ไทยกระโดนครับ
อ๋อเป็นไทกระโดนนี่ล่ะ
เมียครับเบิ้งงัวบ่เป็นครับไปได้งัวกระโดนมาเห็นว่ามันถือครับ
อ๋อเห็นว่ามันถือกระกวดเรียบมาเลย
กวดมาเลยผมเขาจะมาผมเป็นนายห่างอยู่ตลาด
<laughs>
ซื้อมาบักลายที่ละบักลาย
อืม
นั่นแหละครับจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเนาะ
แม่
บัดนี้เป็นจั่งใดต่อก็มาจั่งได้ขายถิ้มแหม
ขายถิ่มก็ลุกไปแสนหนึ่งคือกันแหล้วครับ
ลบลบไปแสนหนึ่ง
แม่นครับ
แม่นเลี้ยงแม่นจ่อยมันลบนมจั่งซี้มา
มันยัง แม่นครับบ่จักเสียทั้งค่าหัวหาอาหารแน่
อ๋อ
ไอ้เปลือกมันแน่
ครับ
ทุกอย่างนะครับค่ายาค่าหมอผมเสียเบิดค่าวัคซีน
อ๋อมาไล่เบิ่งเงินในกระเป๋า
แม่นครับยกค่าเลี้ยงดูกับอีกห้าหมื่นกับเป็นแสนหาเนาะ
ครับ
ผมขายงัวแล้วนั่นออกตัวละหมื่นได้เงินอยู่แสนหนึ่ง
ได้เงินแสน
เอ้ยบ่แม่นลุบแสนหนึ่งเหลือเงินอยู่ห้าหมื่น
ลบแสนหนึ่งเหลือเงินอยู่ห้าหมื่น
แม่นครับ
อืมเฉลี่ยว่าสิบตัวนั่นจากเขาซื้อมาตัวละหมื่นขายตัวละหมื่นกว่าพุ่นเด้เนาะตัว
เนี่ยแม่นครับก็สิเหลือจีตัวละห้าพัน
แต่เหลือตัวละห้าพันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สิบตัวได้หมื่น ก็เลยโซลุปมาให้ผู้เลี้ยงต่อครับบ่อยากให้มันไปขานั่นน่ะไปเลี้ยงมันแล้วเลยฮักมัน
อ๋อ ครับ
ก็เลยให้มันไปอยู่หม่องที่เขาเลี้ยงต่อซะ
ครับ
แต่ตอนนี้ผมก็นำไปเบิ่งอยู่ครับว่ามันอยู่ไสเนี่ย
อ๋อเป็นยังไงน้ำงัวอยู่
แม่นครับนำเบิ่งงัวเจ้าของ
บ้านบ้านนี้เขาเลี้ยงดีกว่าเขาเลี้ยงบ่
เขาก็เลี้ยงดีครับอ้วนกว่าเก่าใหญ่
ก็ อืม
ใหญ่มาจักหน่อยนั่นล่ะก็ตามมันนั่นล่ะครับงัวกระโดดมันสิใหญ่ได้ส่ำใดบุ
อ๋อ ครับอืม ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวน้องเกมเพิ่นพาผมครับพ่อแม่พี่น้องชมงัวเพิ่นนะครับงัวงาม เอฟ หนึ่ง ของเพิ่นนะครับ
ครับผมครับ
อ๋อน้องเกมที่ตัวใดที่เด็ดของน้องเกมครับ
ตัวนี้ครับมาสิบคนสิบอกสิมักตัวนี้ทั้งสิบคนเลยครับ
โอ้เพิ่นที่เด็ดจังไหนนอตัวนี้นอ
ไอ้ไทบ้านสิมักสีครับ
สีแดงนี่ล่ะ
สีแดงหนังหนาหนังหย่นครับ
อืมสีแดงหนังหนาหนังยน
แม่นครับเป็นงัวโบใหญ่แห้งครับเป็นงัวเฟียมกลางครับ
ครับ เป็นงัวเฟรมกลางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหนังหนาขาใหญ่คือเพิ่นว่านะครับ
หนังหนาขาใหญ่อีหลีครับ
อ๋อ สถานะเพิ่นเป็นจังไหนก่อนน้องเกม
ตัวนี้เป็นแม่สาวครับสิบห้าสิบหกเดือนครับ
สิบห้าสิบหกเดือน
เตรียมเขาประกวดงานตะการครับเขารวมกับเพื่อนครับ
อ๋อเพิ่นมีแพลนสิเข้าประกวดอยู่
แม่นครับตอนนี้เตรียมโตอยู่ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นลูก เอส เค ห้าสองศูนย์ครับนี่นะครับผู้ใดสนใจอยากผสม
ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์ก็นี่นะครับผลงาน
เอาบ่ผลงานเนาะ
แม่
ตัวนี้เกิดจากแม่บ้านๆบ่ครับหรือว่าจัง
แม่บ้านๆเลยครับผม
อ๋อแม่บ้านๆเนาะ
แม่นครับ
ลูกเพิ่นออกมาก็เลยเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับเอานี่แหละครับ
สีแดงเม็ดบักขาม
แม่นครับถ่ายเขาหาไงครับ
นะครับ ท้ายกกหางใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวยๆ
เอาตำรางัวงามเบิดเลยครับ
อืมนี่
เชื่องครับนิสัยของงัวลูกผสมหมอเนี่ยมันสิเชื่องครับ
ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผมตัวตัวต่อไปก็เป็นลูกลูกเคฟสามหนึ่งครับน้องน้ำหวานครับซื้อเพิ่น
อ๋อน้องน้ำหวาน
ตัวนี้น้ำเพชรครับ
อ่าตัวนี้น้องน้ำเพชรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้น้ำหวานเป็นจังไหนครับน้องเจน้องเจมส์
นี่ครับตัวนี้น้องน้ำหวาน ตัวนี้เป็นลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ครับ
ตัวนี้จุดเด่นกับขาใหญ่ครับขาใหญ่กกหางใหญ่ครับ
ครับ
ชีดเพิ่นกระชับดีครับคอนี่ครับคอเคฟสามหนึ่งครับพี่น้องสมกันได้หลายนะครับ
อ๋อ ครับ ตัวนี้ก็
แต่นอกตั้งว่ามันงอผูครับ
สวยงามเนาะ
ครับผู้ใดมากันเปิดราคาทุกตัวครับ
เปิดราคาทุกตัวเด้อของของน้องเจมส์
แม่ครับจังโทรเขามาสอบถามได้ครับ
ครับตัวนี้เป็น
เป็นตัวนี้เป็นน้องตัวนี้ครับ
อ่าผสม ครับผสม
โค้งสร้าง
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเป็นลูกเพชร
แม่
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพอมันพิษ
ครับผม
ตัวนี้อายุเพิ่นประมาณจักเดือนก่อนน้อง
ตัวนี้น่าจะสิบสิบสี่สิบห้าครับ
สิบสี่สิบห้าซ้ำๆกันล่ะ
แม่ครับรายละเอียด
ไล่ๆเลี่ยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นว่าอ่ากำลังเป็นสาวนะครับโครงสร้างดีนะครับ
ครับผม แม่ครับ หรือผู้ใดถ้าติดทองสักวันยังมามาจีบก็ได้
มาจีบก็ได้นะครับ
เปิดให้จีบทุกตัวครับมีราคาทุกตัวครับโทรเขามา
อืม มีราคาทุกเตอโตเนาะ
ถ้าจะมาหากันหอดคอครับ
ครับผมนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นลูก เอส เค ห้าสามห้าครับ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นกระทองแล้วครับผู้ใดมักกระแบงให้เราครับ
อ๋อเพิ่นทองก็พอไดเนาะ
ทอง ทองเคฟสามหนึ่งครับทองครับตัวนี้
อ๋อทองก็พอเคฟสามหนึ่ง
แม่ครับแบบนี้นะครับออกมา
ครับผม สถานะเท่าไหร่เนาะจักเดือนละ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
แม่ครับลูกที่สองในท้อง
อ๋อนี่
ลูกแรกขายไปแสนหนึ่งครับ
ลูกลูกเพิ่นขายเป็นเป็นแสนแสดงว่าเพิ่นจ่ายลูกงามได้เนี่ย
แม่ แม่ครับจังหวะผมสื่อเขามาไป
เนาะ เอาห้าเดือนนะครับสถานะทองห้าเดือนครับอ่าเคฟสามหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้เพิ่นกะเปิดราคาเนาะ
เคเอฟสามหนึ่งครับ เปิดครับเปิดแปลนมันเก่าไปครับในช่องนี้
เพิ่น อ๋อ แปดหมื่น
แสนบ่ขายดอกขายแปดหมื่นเก้า
ต่ำกว่าแสนนะครับเด้อเพิ่นว่า
ครับ เอฟซีบาวรุดจัดไปเลยครับพิเศษ
เพิ่นว่าแปดหมื่นเก้าพันครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ท้องห้าเดือนครับ
ทองหาเดือนได้แม่ทองเด้อครับเด้อ เอฟ หนึ่ง
เบิ้งกกหางครับพี่น้อง
อืมสุดยอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอดอีหลี
ตอนนี้เป็นลูกซีวายครับซีวายศูนย์เก้าหก
ตัว ตัวนี้คือลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม ลำโตนะครับตัวจริงต้องมาชมครับในกล่องมันสิอยากโตหน่อยดอก
ครับผม มาส้มตัวจริงเนาะ
แม่ครับตัวนี้ก็เปิดแปดหมื่นเก้าซ้ำกันครับ
ตัวจริง แปดหมื่นเก้าพันโอ้
คู่กับรถใดครับ
ลดตลอดเนาะ
แม่ครับว่าตมาจากเก็บสี่บาวรถ
ย่า
รถพิเศษเลย
ลดพิเศษนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มาจะมาหามาเบิ่งตัวจริงกันเลย
น้องเจมส์นี่ของแท้ด้วยครับเด้อนะครับ
รับซื้อลูกคืนอยู่เลยครับ
อืมของแท้นะครับของแท้บ่แม่นหยังนะครับเริ่มเลี้ยงวัวขาดทุนเป็นแสนแต่ว่าก็ยังเลี้ยงต่อเนาะนะครับอันนี้คือของแท้
หัวทอง แต่เป็นผู้ละคนเนี่ยเศร้าไปแล้วดิ
แมนครับเป็นโอ้พลังคนถ่อใจนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งอีกตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ตัวนี้เป็น ลูกเคหกแปดครับ
ครับ เป็น
น้องลิซ่าครับอายุสิบเจ็ดเดือนครับ
น้องน้องลิซ่าอายุ
ตอนนี้ล่อผสมกับผสมช็อกโกแลตไว้
อืม ครับ
แต่พลาดรอบมากแล้วล่ะครับ
ผ่านรอบเนาะ
แม่แม่
รอตรวจทอง
ล่อตรวจทอด
ล่องรอตรวจทองนะครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือ
ตัวนี้สิบแปด แปดสิบเก้าเดือนแล้วครับ
ครับตัวนี้คืองัว เอฟ หนึ่ง นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวต้องถามน้องเกมนะครับว่าวิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลงัวงามๆให้งามๆแบบนี้เฮาเฮาดูแลจังไดเนาะ
เอฟ หนึ่งทั้งหมดครับผม ครับผม ไอ ตอนเช้าผมสิให้เป็นข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดบดครับกับหัวอาหารเล็กน้อย
อืม
เสริมกันไปครับ
ครับ
ยามแลงจังสิได้กินหญ้า
ยามแลงได้กินหญ้า
งัวอยู่นี่ แม่ครับ งัวอยู่นี่สิได้กินหญ้าแต่ยามแลงครับ
ครับ
ก่อนนอนสิได้กินหญ้า
ครับ
ครับผม
ตัวนี้คือวิธีการเลี้ยง
แม่ครับเลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยง เลี้ยงง่ายๆต้นทุนบ่สูงบ่ต้น
แม่ แม่แม่ไอ้ก็พวกอะสอบละหกสิบบาท
หกสิบบาทนี่เฮาจักโตงัวเฮา
ขาบหนึ่งมันกินแต่ขาบเสาเนาะขาบเสาก็ สอบหนึ่งสอบกว่าครับ
ครับ
สอบกว่าก็สิประมาณ
แปดสิบบาทซะ
แปดสิบบาทครับก็สิตกโตละบ่กี่บาท
แปดสิบเก้าสิบเนาะ อืม
ก็มันก็สิดีกว่าเฮาให้มันกินหญ้าซื่อๆ
อ๋อก็ได้เพราะว่าเป็นงัวสวยงามเนาะเฮาก็ต้องมีการบำรุง
แม่ครับมันก็คันเฮาเลี้ยงมันดี
ครับ
มันก็ตอบแทนเฮาดีครับ
อืม
เลี้ยงให้มันอ้วน
ครับ
สิไปขายซ้ำนี่นายฮ้อยบ่กล้าซื้อหรอกครับ สามหมื่น
<laughs> เพิ่นก็บ่กล้าให้ดอกเนาะสามหมื่น
แม่นครับ
นะครับอันนี้คืออ่าวิธีการเลี้ยงนะครับของของน้องเจมส์น้องเจมส์เพิ่นว่า
ครับเลี้ยงเลี้ยงดีๆครับ
เลี้ยงก็ต้องดูแลนิดนึงนะครับมีต้นทุนแน่นะครับแต่ว่าผลการตอบแทนก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในการเลี้ยงงัว
แม่น ครับ เอาเลย
ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือ ควายน้องเจมส์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นพ่อพันธุ์เด้อครับเด้อนี่เบิง สวยๆเลยนะครับควายพ่อพันธุ์เพิ่นนะครับ เดี๋ยวสิถามน้องเจมส์ว่าเป็นจังไดมาจังไดควายตัวนี้ครับน้องเจมส์ครับเป็นจังไดมาจังไดควายตัวนี้
ควายตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ซื้อกล่องอีสานครับ
ก้องอีสาน
ครับสายดาว ซี พี
ครับผมอาอายุเพิ่นเท่าไหร่นี่
อายุเพิ่นสองปีครับตอนนี้
สองปีสูงเท่าไหร่นอพ่อพันธุ์เฮา
สูงร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกบวก
แม่ว่าท่านเดบวกครับร้อยห้าสิบพอดี
บ่ทัน พอดีเป๊ะ
แม่ครับ
นะครับร้อยห้าสิบพอดีเด้อครับเด้อ
ควายสองปีครับ
ควายสองปีเป็นพ่อพันธุ์ได้หรือยัง
ก็ผสมน้ำบานได้แล้วครับผสมอยู่ประมาณสิบตัวแล้วครับตอนนี้
อ๋อ ผสมสิบตัวแล้ว
แม่ครับ
นะครับได้ขึ้นทับสิบตัวแล้วนะครับ
ตัวนี้มีฟาร์มใหญ่อ้ายไส้ทางวลินครับเพิ่นแบ่งให้ครับ
อ่า ครับ อืม
ซื้อมาในราคาสองแสนบาท
สองแสน
แต่หน่อยๆ
สองแสนนะครับเด้อนะครับ
ตัวจริงมันตัวจริงมันยังไงครับในกล่องมันบ่ใหญ่ปานใด
สาย สายดาว ซี พี นะครับเด้อนี่เพิ่น
ขาหลังลูก
เพิ่นมาผสมแล้วนะครับนี่ด้านหลังด้านท้ายนะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มนะครับบ่ได้ประจำแต่ฟาร์มประจำหมู่บ้านเนาะน้องเจมส์เนาะ
ครับ แม่แม่นครับ
นะครับประจำหมู่บ้านนะครับ
พี่น้องเพิ่นก็มาผสมน้ำอยู่
อ๋อคือค่าสมจังไหนนอนเนี่ย
พันหาประกันเกินติดครับ
ประกันจนติดคันเจ้าว่าเมื่อจะเอามาโหลด
แม่แม่นครับ
นะครับอันนี้ต้นติดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผู้ใดอ่าอยู่บริเวณไกลเขตบริการเขาอยู่ไสเนี่ยเขาบริการ
ครับ ไกลเคียงตำบลหนองไข่นกครับ
น้องไข่นกเนาะ
ว่าไปไกลบ่ได้รถบ่ดี
อ่าเขตบริการเพิ่นน้องไข่นกนะครับพูด
ครับไกลอีกคักก็มีค่ารถเพิ่มเติมครับ
อ่าคันอยากผสม
ครับ
ของเฮ้านะครับคันอยู่ไก่นะครับ เพื่อกระบวกค่ารถเพิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าคันในบริเวณไก่เคียงนะครับบริเวณอ่าน้องไข่นกนะครับเขตม่วงสามสิบบ่ครับเนี่ย
แม่ครับม่วงสามสิบ
ม่วงสามสิบเนาะนะครับก็
เขตสายไหนครับ
สามารถเอิ้นใส่บริการเพิ่นได้ครับ
สายพัฒนาครับ
ครับผมว่าของเฮาเนี่ย
งัวที่เฮาเลี้ยงมาในระยะตลอดหนึ่งปีสองปี
ครับ
อันแรกๆง่ายๆเห็นกับตัวครับ
ครับ
ขายขี่ครับได้เดือนละสองร้อยสอบครับ
อ๋อสองร้อยสอบนี่สอบละ
สอบละสี่สิบบาทครับ
สอบแปดพันเพิ่นเด้
แม่ครับ
เป็นเงินแปดพันเดือนละแปดพันเนาะนะครับในการเลี้ยงงัวหมองนี้นะครับ
แม่ครับ แม่ครับเอาง่ายๆเลยครับนี่ขายขายขี่มันนี่แหละครับ
เอาเอาเอาไง ขายขี่
แล้วก็ใส่แป้งหญ้าครับหญ้าหญ้าก็ได้ขายครับ
อ๋อตอนนี้มีจักไรได้ยินว่าหลายเหรอเด้
สิบหาอะไรครับอยากลง
สิบห้าไร่
หญ้าซิกแนวครับ
ซิกแนล
นี่ครับที่ข้างหลังเลยครับนี่
อ๋อ ด้านหลังเนาะ
เมียเมีย
นะครับเพิ่นให้สิบห้าไร่นะครับนอกจากสิให้งัวแล้วก็ยังเหลือกินกับขาย
เมียครับเหลือกินกับขาย
เหลือกิน เหลือกินกับขายนะ
ขายพันธุ์ให้พี่น้องเอาไปปลูกครับ
อืมเอา
ก็มีมาเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับผมหลายๆคนเอาเลี้ยงงัวมาพอมาพอจุดนี้ล่ะแล้วยังสิเฮาฮู้กับงัวราคาบ่ค่อยดีเนาะช่วงเนี้ย
เมียครับ
เพิ่นท้อแหม สำหรับน้องเจมมองว่าจังไดครับเออกับหม่องนี้ไหม
ของผมบ่คันมันพวกที่เพิ่นเลี้ยงจะเป็นท่อเนาะครับ
แม่นแม่นครับ
เลี้ยงลดต้นทุนที่สุดครับเลี้ยงให้เพิ่นอ้วนไว้ให้ดีที่สุดครับผม
อืม ครับ
ให้เพิ่นกินเต็มที่นอนเต็มที่ครับหันเฮาเลี้ยงเพิ่นดีๆเดี๋ยวเพิ่นก็ตอบแทนเฮาครับ
อืม เพิ่นตอบแทน
ครับอย่าเพิ่งท้อครับพี่
ครับอย่างประสบการณ์ของน้องเจมส์ก็คืออ่าเลี้ยงงัวชุดแรกเนาะเป็นงัวกระโดน
แม่ครับผมขาดทุนเป็นแสนครับ
แล้ว ขาดทุนเป็นแสนนะครับเพราะว่าเพิ่นจ่อยเพิ่นผอมแม่นบ่
ครับ แม่นครับ
แทนที่เพิ่นสิอ้วนไปหนาแต่ว่าเพิ่นจ่อยเพิ่นผอมเป็นหยังตอนนั้นคิดว่ามันคือจ่อยแห้งล่ะ
หญ้าบ่ถึงครับ
หนึ่งละยาบ่ถึง
การใส่ใจก็บ่บ่ดีครับ
อ๋อ
ถ้าเลี้ยงเอ้ยงัวสิบตัวผมให้หญ้าสองสอบครับ
อ๋อซึ่งมันเป็นไปบ่ได้แน่นอน
เป็นไปบ่ได้ครับที่งัวสิอ้วน
อืม สิเป็นไปบ่ได้ถึงว่าสิอ้วน
แม่นครับเราก็ต้องหาแนวมาเสริม
อ๋อแต่แต่กี้รู้จักว่าต้องเสริมหัวอาหารต้องเสริมแร่ธาตุนะเสริม
บ่ครับผมผมบ่เคยให้หัวอาหารเลยชุดแรก
อ๋อ
บ่เคยซื้อหัวให้กินแม้แต่บาทเดียว
บ่ตายก็บุญแล้วล่ะ
แม่นครับก็เลยหันมาเป็นงัวนี่แหละครับ
หันละหันมาเป็นม่วนงูมันเนี่ย
เป็นลูกผสม
ตอนนั้นคิดบ่ว่าเอ๊ะมาเลี้ยงวัวงามงัวราคาแพงสิมีคนซื้อบ่เพราะว่าเฮาเลี้ยงแต่งัวน้อยงัวหลักพันแหม
ผมก็ย้านอยู่ในทีแรกว่า
ครับ
กูซื้อมาแสนหนึ่งไผสิมาซื้อตัว
อืม
นี่แหละครับเป็นให้ผมคิดแต่ก็มีผู้มาให้ราคาก็มีแห้งหึบขึ้นมา
อืม บัดที่แรกเลยที่ว่าที่เฮาคุยกันเนาะ
แม่นครับ แม่แม่แม่ครับที่คุยกันที่แรกเลยครับ
ครับว่า
ที่เขามาให้กำไรสองหมื่น
สิเฮามันนะตอนนั้นตัดสินใจจังไดว่าเฮาเปลี่ยนจากงัวกระโดนมาเป็นงัวลูกผสมแบบนี้บราห์มัน
ก่อนอื่นเลยผมก็เลี้ยงผมอยากจับงัวงามเพราะว่าหยังราคาแพงเขาก็บ่ไปขาย
อืม
จังซี่แหละครับผมก็เลยหันมาซื้องัวงาม
ตอนนั้นก็อ๋อตอนนั้นก็คือพอเลี้ยงงัวแล้วคิดว่าโอ้เลี้ยงไปแล้วมันเข้าไปขาบ่อยากเลี้ยงแล้วล่ะ
แม่ครับก็เลยหันมาแม่น
อยากเปลี่ยน อยากเปลี่ยนสายงัวเพื่อที่ว่าบ่อยากให้เขาเอาไปขา
แม่ครับก็เอามาเป็นพัฒนาสายพัฒนาม่วนนี่ครับลูกผสม
อ๋อนะอันนี้ก็คืออ่าแนวคิดนอกจาก
เพราะว่า จังไดเขาขายราคาอย่างไรเขาก็บ่ไปขายแน่นอนครับ
แม่นเนาะไปตกโพดก็บ่ได้ดอกเนาะ
แม่ครับผู้ใดสิซื้อไปซื้องัวงามไปขาย
<laughs> อ่า
ตัวละซื้อแสนหนึ่งบ่กล้าเอาไปขายกันแล้วกันครับ
ครับผมตอนนี้เฮ็ดให้เฮามาเลี้ยงเป็นงัวงาม
แม่แม่นครับ
นอกจากงัวงามนะครับอยู่นี่เพิ่นก็ยังมีมีมีควายเนาะ
มีควายครับควายครับ
มีควายควายนี่เป็นเป็นจังไดเฮาจังได๋เอามาเลี้ยงเนาะ
ครับแม่ ก่อนอื่นผมก็ซื้อมาคู่หนึ่งครับ
ครับ
ไอ้ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
ครับ
มีคนมาให้กำไรให้กันครับ
ให้กำไรคือกัน
แม่ครับ
ตั้งตั้งแต่คู่แรกที่ซื้อมา
ผมไอ้คู่แรกผมได้กำไรทั้งเบิดนะห้าพัน
ห้าพัน
ตัวหนึ่งตัวเมียผมได้สามพันตัวลูกมันได้สองพัน
ครับ อืม
นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่มาจับควายครับบาดนี้ผมก็เกิดความคิด
เป็น ครับ
ซื้อมาขายไปครับบัดนี้
เป็นนายฮ้อย
แม่ครับไปวนเวียนอยู่นำตลาดงัว
ครับเป็นนายฮ้อยเจมส์ฮอตซูเมอร์นี่
ช่วงนั้นผมขายช่วงเขาควายแลนๆเนาะ
ครับ
ผมขายไปยี่สิบตัวครับ
ยี่สิบตัว
แม่ครับ
ได้กำไรบ่
กำไรแสนหนึ่ง
กำไรหลักแสน
แม่ครับภายในสองเดือน
ก็ ภายในสองเดือน
แม่ครับ
ปาด อันนี้ก็เฮ็ดให้เฮาเป็นนายฮ้อยมาฮอดซุมื้อเนี่ย
แม่ครับ
นะครับเป็นนายฮ้อยมาฮอดซุมื้อเนี่ยเอ้าคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมมายามมาเล่นนำน้องเจมส์คือไอ้มาฝากพิกัด
พิกัดบ้านหนองไข่นกครับ
ครับ
ตำบลหนองไข่นก
ครับ
อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี
เอาฝากเบอร์เนี่ย
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดแปดครับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์แปดหกสองครับ
ครับ ครับ
เจมส์ครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ต้อง โทรมาได้เอาผู้สาวโทรมาได้บ่
ผู้สาวโทรมาได้ครับโทรมาซื้องัวเด้
<laughs>
เดี๋ยวเมียสิให้
เออแล้วครับเดี๋ยวจะเสียหายด้วยครับเด้อ
ครับผม
ง่วงกะมีแต่สวยๆเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ง่วงนะครับ เอฟ หนึ่งราคาต่ำกว่าแสนแม่ท้อง
แม่ครับมีให้ครับ
นะครับ ก็มีให้นะครับฝาก
ครับราคานี่พ่อซื้อช่วงนี้พ่อซื้อครับ
เออนะครับกลับมาเบิ่งก็น้องเจมส์เพิ่นใดนะครับ
ครับผม
เพิ่นก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับให้คำแนะนำวิธี
ห้องไปได้ซื้อนั่นแหละครับมาต่อรองอะไรครับ
มาต่อรองกับน้องเจมส์
มาจากช่องบ่าวรุดแห้งรถได้หลายครับ
เอ้ยของแท้นะครับวันนี้ เอฟ ซี บาลวดเพิ่นว่าลดให้หลายเป็นพิเศษเลย
เพิ่นเพิ่นมาจากสกลนครเพิ่นโทรมา
นะครับ ครับ
เพิ่นบ่มัดจำในเพิ่นอยากผมตั๋ว
อืม
ผมก็ไปส่งเลยเก็บเงินปลายทางเลย
ครับ เก็บเงินปลายทาง
เพิ่นว่าผมโอ้คือใจครับแท้หมอนี่เพิ่นว่ามีแต่คนว่า
<laughs> ครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็คือบริการเนาะ
แม่แม่ครับบริการ
นะครับผู้ใดอยากได้งัวนำ
คันไปฮอดสมมุติงัวบ่ตรงปก
ครับ
ที่ซื้อออนไลน์เนาะ
ครับ
บ่ตรงปกแล้วบ่มัก
ครับ
ส่งกลับมาครับออกค่ารถเองส่งกลับมาเลย
อ๋อ
ออกค่ารถให้ผม
ออกออก
ผมรับซื้อคืนครับ
รับซื้อคืน
แม่แม่ครับ
บ่ได้บ่ได้มีข้อแม้เลยล่ะ
แม่ครับคันไปฮอดภายในสิบห้ามื้อ
คันว่าโอ้ยมันบ่ตรง ครับ
ไปฮอดงัวบ่มัก บ่ตรงปกหรืองัวมีตำหนิไปตรวจพ้อตำหนิทีหลัง
ครับ ครับ
งัวบ่ท้อง
ครับ
ส่งคืนครับ
ส่งคืนโอ้ย
แม่ครับซื้อคืนครับราคาเต็มเลยครับแม่
มาตรฐานเนาะ มาตรฐานนะครับของนี่มาตรฐานอีหลีนะครับกัน
รับซื้อลูกคืนพร้อมเด้
เออให้ดี
เอาใจเอฟ ซี เนี่ย
เออแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่ครับ
แน่นอนคือว่า
ราคาก็ตามความงามครับ
ครับผมความมาตรฐานของของน้องเจมส์เพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ามีทั้งงัวทั้งควายนะครับผู้ใดสนใจก็มาแวะมาเยี่ยมมายามหรือโทรมาสอบถามนะครับอ่าโซเชียลอ่ะติดตามทั้งโซเชียล
ครับ ครับครับ ไอ้เฟซบุ๊กครับ
ครับ
เจมส์ธีรวัฒน์
ครับ
ภาษาอังกฤษครับผมแล้วก็
ภาษาอังกฤษ
TikTok ครับพิมพ์พลัสฟาร์มจำหน่ายวัวลูกผสมครับ
ครับ ครับผม
ฝากติดตามเนี่ยครับผม
นะครับ สามารถติดตามเพื่อนทั้งโซเชียลได้นะครับ
ครับผม
มื้อนี้ขอขอบคุณน้องเจมส์ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับผมครับ